ขณะนี้เองนะคะ 28 พฤศจิกายน 2567 มีพื้นที่ 7 จังหวัด 50 อำเภอ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก อย่างที่จังหวัดยะลาค่ะวันนี้ระดับน้ำท่วมสูงอย่างต่อเนื่อง และปริมาณน้ำเนี่ยได้โอบล้อมพื้นที่ตัวเมืองบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมสูงมากกว่า 2 เมตร ประชาชนต้องหนีขึ้นไปบนชั้น 2 หรือไม่ก็ชั้นดาดฟ้า พร้อมเร่งขอความช่วยเหลือจากทางส่วนราชการอย่างเร่งด่วน
ชีวิตของฉันยังคิดและฝันอยากจะทำอะไรมากมายจะฝันไว้สูงจะยากแค่ไหนจะไปถึงให้ได้สักวัน และในความเป็นจริงมีฝันบางอย่างที่ฉันได้ตามต้องการ ได้ทำอะไรที่ฉันนั้นภาคภูมิใจ ได้เจอกับคนที่คิดตรงกันมากมาย รวมกันเป็นหนึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชน ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย รวมเป็นพลังที่หล่อหลอมจากหัวใจอยู่ใต้ร่มเงากระทรวงแรงงาน วันนี้พรุ่งนี้มีเรื่องไม่น้อยที่ต้องคอยดูแลประสาน ให้คนไทยมีงานมีมาตรฐานชีวิตที่ดีต่อไป จะเป็นคนคนหนึ่งที่พร้อมยืนหยัดร่วมพัฒนาชาติไทย ให้แรงงานไทยได้ก้าวไกลนานเท่านาน เหนื่อยยากแค่ไหนเราพร้อมก้าวไปด้วยกัน รวมกันเป็นหนึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชน ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย รวมเป็นพลังที่หล่อหลอมจากหัวใจอยู่ใต้ร่มเงากระทรวงแรงงาน รวมกันเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาชน ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย รวมเป็น
ชาวจังหวัดยะลาขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านปลัดกระทรวงแรงงาน ที่ให้ความห่วงใยและมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ชาวจังหวัดยะลา
แรงงาน